สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับ เราพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับพี่น้องพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้าน บ้านเขว้าครับ คือบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับตรงกับเช้าวันเสาร์ ที่ หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องเอาพาไปเบิ่งครับวัวกำลังเข้ามาแต่เช้าอยู่ครับเมื่อนี้ ไหนเด้อมันได้ห้อยกำลังเข้ามาถามครับ ฮะ ตัวนี้เหรอแพ็คคู่ แพ็คคู่ สิบเจ็ดห้าร้อย
สิบเจ็ด
เจ็ดห้าร้อยแพ็คคู่ ครับผม น้อยคนถามหัวครับ แพ็คคู่ป๋า ครับพี่น้องเอา งัวไม่ค่อยหลายได้มาเนี่ยพี่น้องครับ ไปใจเบิดคนนี่แต่เศร้าอย่างไรบู เสีย ได้ยังมาเสีย <laughs> ครับ ป๋าหวานไปสิครับผม
ครับ
สามตัวเนี่ยวันนี้
ครับ
ตัวผู้เลย
ตัวผู้สองตัวเมียหนึ่ง
เออตัวผู้แดงๆเท่าไหร่เนี่ยเห็นตะท้ายอยู่เนี่ย
ก็ลองตัวละสิบสี่ห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อยตัวผู้เดียว
คือกันราคาเดียวกัน
ตัวกลางเดียว
ตัวกลางสองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าเท่าไหร่พ่อ
วายวายี่ห้า
สองหมื่นห้าเนาะเอาพ่อพ่อฝากเบอร์จังหน่อยดู จำได้ไหม
ศูนย์ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสามสองสาม
หนึ่งสามสองสาม
แปดเจ็ดหนึ่ง
แปดเจ็ดหนึ่งเนาะพ่อหมานเอาดูครับตัวละสิบสี่เหมือนกันทั้งสองตัว แต่ตัวนี้สองหมื่นห้าอ๋อครับ หมื่นสี่พันโอ้ พูดเหรอ ผู้น้อยขึ้นเป็นหมื่นสี่พันเลยครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้นั่นนะเบื้องหน้าตาเนี่ยครับ ผู้น้อยอ่ะ ครับตัวนี้สองหมื่นห้าพันตรงนี้หมื่นสี่เนี่ย เอาพี่น้องเบิ้งเอาเด้อเนี่ยอ่า ขึ้นดูลงดูเอาครับพี่น้อง
นวลนี่เราเท่าไหร่นี่ ก็นี่จอดข้างกันนี่
เอาเข้าคู่กันเถอะ
ต่อกันด้วยห้อยเรื่องหัวหัวโลนน้องห้อยสวัสดีครับผม เอาอันนี้เป็นแม่สาวนี่เนี่ยนะห้อย
ครับ
มีท้องด้วยเหรอ
ครับจะออกแล้วครับ
โอ้ ฮะ
ท้องร้อยพอร้อยครับ
ท้องพอร้อยกี่เดือนแล้วนี่
แปดเดือนกว่าจะเก้าเดือนแล้วครับ
โอ้แปดเดือนกว่าแล้วเนาะประกันท้องด้วย
ครับนมลงแล้วครับ
ประกันท้องด้วยเลย
ครับประกันทอง
เปิดไว้เท่าไหร่นี่
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพันอ๋อท้องตัวไหนเหรอ
พอเลือดร้อยพอพอ
มีมีใบไหมอ๋อพ่อร้อยคุ้มฝูง
พอลูกวินครับ
อ๋ออ๋อพ่อสายเลือดวินเชสเตอร์เดี๋ยวอ๋อ โอ้สูงร้อยห้าสิบกว่า ท้องแปดเดือนครับนี่นมลงนมลงแล้วนี่ครับนี่ ท้องสาวด้วยท้องสาวด้วยห้อยเนาะ สองหมื่นเจ็ดพันราคาร้องครับ หัวโล้นเลย สูงร้อย ห้าสิบ น้าห้อยฝากเบอร์เรื่องปลายขอเบอร์หนะครับเผื่อมีคนชอบ
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
ศูนย์สี่สองศูนย์เก้าสี่เจ็ดครับ
ครับ น้าห้อยอย่างนี้
เมฆครับ
มาจาก
มาจากด่านขุนทดครับ
ต่างคุณโทษน้าห้อยเมฆอย่างคุณโทษเนาะครับผม พ่อแบน ได้สายเนื้อสายดำ ให้แบนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้สายยังเนี่ยเขาเอื้อนนะ
สายเนื้อสายคุณ
เขาใกล้ไว้เลยเนี่ยบามัน
โอ้ปิดเปี้ยเลยเพื่อ เออ
เท่าไหร่
หมื่นหกพันครับ
หมื่นหกพันราคาห้องไว้เตี่ย
ครับ
ต่อได้อีกหลายวะ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเนาะว่าแต่ห้องหลายเนาะห้องใกล้ๆบางขาย
เออหญ้าหวาน
อ่าบอกเบอร์
ศูนย์เก้าหกแปดเก้าสองศูนย์แปดสี่เก้าครับ
ศูนย์เก้าหกแปดเก้าสอง
ศูนย์แปดสี่เก้า
ศูนย์แปดสี่เก้าหอยแบนสายเนื้อ โอ้ยมันเต้นอยู่นี่เมื่อกี้เนี่ยปากกล้าเขาใกล้มันนะ กึ่งจึงอยู่ สายกึ่งจึงอ่ะ เอาพี่น้องเบิ้ง งอแยกฝูงมาครับเป็นอย่างนี้ละ
เขาฝากมาได้เลยว่า
พ่อกับน้อง
ถามไม่ใช่เขาว่าไป
พ่อกับน้อง ป่ากับน้องได้อย่างมาเมื่อเนี่ย
นะครับสองตัวนะครับสามตัวนะครับสามตัวนะครับ
นี่ดิอันนั้นแม่นบ่อันนี้ก็แม่นดิใหญ่ๆเนี่ย
แม่นครับ
โอ้ เบิ่งอย่างน้อยดู
ครับ
ปอด มันเป็นสายยังนี่
บะมันครับบะมัน
เวลามันเป็นสาย
สายเลี่ยงครับ
สายเลี้ยง
ครับสายเลี่ยงสายเนี่ยนะครับ
สายเนี่ยก็ได้
ครับ
มันมีลูกอยู่ที่ท้องใหญ่แท้น่ะ
ครับห้องบนว่าทับเมษาครับตัวนี้
อืม
ตัวนี้ว่าเตะมันที่ว่าได้สองเดือนเขาบ่มั่นใจเพิ่งก็ว่างท่าน
อืม อืม เปิดเท่าไหร่สองตัวเนี่ย
บ่ตับ เปิดไว้สี่ห้าครับ
สี่หมื่นห้าพัน
ครับตัวอะไรครับ
ยกคู่เลยเดี๋ย
ยกคู่นะครับ
อืมถ้าแยกกันจะตกตัวละสองหมื่นกว่า
ครับ
สี่หมื่นห้าพันเนาะ
ครับ
โอ้หัวใหญ่สูงไปไปตะพูดปะ
ครับ
ตัวนี้ตัวสาวสิเนี่ย
วันเสาร์ครับ
โอ้ป่ามาอย่างน้อยเนี่ยป้าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยพี่ภาพเนี่ยไอ้พี่
ตัวนั้นว่าไม่หมื่นห้าพันครับ
ป้า หมื่นห้าพันผู้สาวตัวเนี่ย มีลูกยังเนี่ย
บอกครับท้องว่างครับหัวสาว
ว่าผู้สาวประมาณปีแล้วมั้งเนี่ย
ครับ
ปีกว่าๆแล้วล่ะเนี่ย หมื่นกับห้าพัน
บางนี่โทรศัพท์มาทับดีเราบางอย่างเนี้ยคือรอบของที่ไทยพอดีเนี่ย โทรหาหาเที่ยวพอรับ
พ่อกับน้องบอกเบอร์ให้ผมนะ
ศูนย์เก้าสามห้าห้าหนึ่งสองหกสามหนึ่งครับ
พ่อขนองเจ้าของตลาดนัดบ้านหนองบัวขาวบ้านเข้าบ้านเข้า
ครับ ครับครับครับ บัดขั้วบัดขั้ว ครับ
ขนองว่าถูกกว่านี้
ครับ วัดที่ครับวัดที่ครับ
<laughs> คือเขาว่าขายถูกดิ
ครับ
<laughs> เอาครับเนี่ยตัวนี้เราห้องไว้หมื่นห้าพัน อ๋อครับเบิ้งอีกรอบนึงครับหมื่นห้าพันตัวนี้ครับติดหูบดดีอยู่ สูงประมาณร้อยสามสิบห้า สามสิบห้าขึ้นร้อยสี่สิบได้อยู่ครับเนี่ย ห้อยนั้น ห้อยนั้นสวัสดีครับ มาสองสองสาวสิเนี่ย สองสาวสิ
ฮะ
เป็นผู้สาวสิเนี่ย
ครับผม
รายเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้มาไว้สี่พันครับ
หมื่นสี่พันตัวพุ่นเนี่ย
ครับ ตัวนั้นหมื่นหกครับ
อืมมันมีลูกยังบ่เนี่ยฮะมียัง
บอครับ
บ่ฮู้เป็นงัวสาวเนาะ
ครับ ตัวนั้นพานลูกแล้วครับ
โอ้แต่เป็นงัวห้างลูก
ครับ ตัวนั้นพานลูก ทับวันที่สองครับ ตัวนั้นทับ
มันทับแล้ว
ทับตัววัง ได้สองสามมื้อนี้ละ
อืมทับแล้วตัวนี้เป็นงัวสาวตัวนี้หมื่นสี่ตัวนี้หมื่นหก
มันบ่มีเงินยี่สิบบาท จะวางสัน
ต้องฝากเบอร์
ฮะ
ฝากเบอร์
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสามเก้าแปดเจ็ดหกหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสามเก้าแปดเจ็ดหกหนึ่งห้อยนั้นหนองบัวแดงเอาครับ ตัวที่นวลๆนี่หมื่นสี่เลยครับพี่น้องนะ ตัวแดงนี่หมื่นหก ทับแล้วตัวแดง แล้วตัวไหนมา นี่นะ
บัวครับกำลังต่อไป
เนี่ยงั้นให้เท่าไหร่ล่ะ
เอาไว้เพิ่นเมื่อนึงกัน
โอ้
เดี๋ยวหาร้อยนะ
โอ้ เป็นงัวอย่างไร งัวโค้ง พ่อสงกรานต์สวัสดีครับผมพ่อสงกรานต์สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับพ่อสงกรานต์ได้อย่างมาไหมไม่ลูกแต่
ได้ได้แม่ลูกนะจ้ะ
โอ้ลูกแท้ๆเลยเนี่ยกำลังกินนมอยู่เนี่ยของแท้เลย
กินนม ของแท้เลยใช่เบิ่งเลย
เออตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
ตัวเมียตัวเมีย
โอ้ลูกลูกตัวเมียที่เนี่ย
จ้า
โอ้ลูกแดงดีแท้เงื้ออ๋อคือให้ลูกดีแท้งอตัวนี้ไหมให้ลูก
สวยยังว่าลูกมันน่ะ
ลูกเก่งเนาะ
บ่ได้ล่างได้
ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เซ็ตซื้อนะ
ลูกตัวที่เท่าไหร่ตัวที่เท่าไหร่แล้วลูกเขาเนี่ย
ตัวแรกแล้วลูกอะไรจะไหนงัวมันเขานั่น
ดอกเขาซื้อๆเนาะลูกมันกินนมหลายเนาะ ให้ลมดีลูกแม่แม่จอยจังซี่ให้ลมดี
ให้ลูกดีวะ
อืม เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ยราคา
ยี่หกห้าร้อยจ้ะ
สองหมื่นหกพันกับห้าร้อย อืม ว่ากินนมตุบๆอยู่เนี่ยเอาพ่อพ่อการบอกเบอร์ให้ผมนะ
ศูนย์เก้าแปดสองหนึ่งสามหกห้าหนึ่งเก้า
กับพ่อการหนองบัวแดงเนาะขอบคุณครับผมนี่ของแท้เลยครับเด้อเนี่ยผมมีเสียบครับเนี่ยสบายใจได้เลยว่าเป็นเสียบเนี่ย ดูตุบๆอยู่เนี่ย ลูก เอาเพื่อนจีตมครับพี่น้องหนังก็เราหนาดีๆเลยลูกเราก็ได้ พ่อกับห้อยเกียรติ อืม ได้ตัวผู้มาตัวเนี่ยสายแน่นแล้วเนี่ย ติดพอพันได้ตัวนี่ไหม งอผู ห้อยเกียรติเปิดมาเท่าไหร่นี่ห้อยเกียรติ
เปิดไว้ยี่สิบสองจ้า
สองหมื่นสองพัน โอ้เป็นเป็นบ้าวตัวนี้มันจะปีละปีกว่าเลยตัวนี้เนาะ
จ้า เห็นหน้าน้องแล้ว
อืม บ้าวตัวนี้ หนาตึบเลยสายบามันน่ะ
เดี๋ยววัดเมียนเดี๋ยววัด เฮ้ยขนาดนั้นเนาะ เอาไปครับ ไอ้ดากแหละ บ่ขาดหรอก
ไอ้นั่นเราให้แปดพันห้าขายได้
ไปไอ้เนี่ยไอ้ดักเนี่ย น้องไปขาย บอกแพงหรอ
เออมันหนามัน
เก็บเก็บบอกเบอร์
จ้ะ ศูนย์เก้าสามสี่สองแปดสองศูนย์สามศูนย์จ้า
เปิดไว้สองหมื่นสองพัน
จ้ะ
อ่าโอเคครับผม แข้งขาดีไง
ใครว่าแล้ว
สภาพเรามาอย่างอ่ะ
สองหมื่นห้าร้อยจริงดิไอ้เนี่ยเถียงกับผมสองหมื่นห้าร้อย
โอ้นี่สวัสดีครับผม
ครับผม
แม่ลูกเนี่ยนะ
แม่ลูกแม่ลูก
มันหันหน้ามาหาดูมันจังหวะมันดีๆนะ
มาละมาดูมาเออนั่นแหละ
หันหน้ามาดูละหันหน้ามาดูเออเนี่ยแม่ลูกลูกตัว ตัวเมีย
ลูกตัวเมียตัวเมีย
นั่นน่ะโกโก้เราเนี่ยเอา สูงร้อยเท่าใดแม่เขาเนี่ย
อืม
ร้อยเนี่ยร้อยห้าสิบกว่าห้าสิบหกสิบเนี่ยนะเอา ลูกที่เท่าไหร่เนี่ย
แดงแดง
ลูกที่เท่าไหร่
ลูกสองครับลูกสอง
ตัวที่ตัวที่สองเนาะมาลามาหันหน้ามาดูเออเนี่ยแม่ก็เป็นสายหูเนาะหน่อยนึงเนาะกระทบ เอาเปิดเท่าไหร่พ่อเนื้อ
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพันนะโอ้พอตองเราอยู่ด้วยเนี่ย อ๋อครับใครอยากได้เอาไปเลี้ยงครับเนี่ย
ครับ ไว้มาลูกแดงแดงไว้เบิ้ง
หันหน้ามาลูกหันหน้ามาลูกมา
ไว้เบิ้งดีดูลูก
กึบกึบกึบเออนี่นี่นี่รอแล้วรอแล้วนั่นนะ เออเอาเอาโกโก้ลูกโกโก้ สองหมื่นเจ็ดพันนะพ่อนึกบอกเบอร์ให้ผมนะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปด
หกสองห้าเจ็ด
หกสองห้าเจ็ดพ่อนึกหนองบัวขาวเอาสองหมื่นเจ็ดพันเอาโทรโทรหาเรา หางก็ดีเนี่ย
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ผมมีตำหนิอย่างหรอก
เอาเบิ้งหัวผู้ครับ เขาห้องไว้หลายแต่แปดพันครับ เป็นราคาห้องนะครับพี่น้องแปดพัน สายเนื้อสายเลี้ยงสายขุน รายละแปดพันครับเนี่ย ดีน้อยตัวนี้หนานี่อยู่ น้องชายเบิ้งครับ เอาครับท้ายบรรยากาศให้เบิ้งครับกำลังงากำลังเข้ามาครับ บรรยากาศก็บ่หลายวันไหนเราเมื่อนี้ครับกำลังทยอยทยอยเข้ามา โอ้ควายงามมาแล้วเปียสีขาวโบ๊ะเลยลูกอ่ะ ควายงามควายงามป๊าด สีขาวโบ๊ะเลย ควายงามควายงามมาแล้วโอ้ลูกด้วยว่ะขนฟูอยู่อยู่ งามงาม ตัวตะมุตะมีดีดี คนละแม่เขาบอกไง
โอ้บึกกับลูกเขาจันพานวะ
โอ้ปึกแท้ลูกลูกขาวจันพานได้ลูกไหม
ฮ่าฮ่า
โอ้ ลูกตัวไหนเนาะนี่เนาะคืองามแท้นี่
มันหลานของเงินตะวันฉายครับ
หลานตะวันฉายตัวผู้ตัวแม่นั่นน่ะเอา
ตัวแม่ครับ
ตัวเมียต่างหาก
ได้เดือนกว่า
เดือนกว่าแล้ว
เป็นราคาใดหรือเมียลูก
ฮะ
ฟังราคาเพิ่นครับเอา
ห้าหมื่นห้า
อ่านราคาเพิ่นห้องไว้ห้าหมื่นห้าครับ
ครับ
ลูกแรกสิพ่อ
ลูกสองครับลูกสอง
ลูกที่สอง
สูงร้อยสี่สิบกว่า
แม่กันใหญ่เนาะ ฮะ
สูงร้อยสี่สิบกว่า
อืมเนี่ยครับ ห้าหมื่นห้าลูกขาวจันพานเลย ครับครับไปให้ยังดอกถ่ายรูปซื้อๆครับผม ห่วงลูก ว่าทำไมจะลูกว่าทำไมหรอก หาหมื่นห้าเนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์เนี่ยหามีคนมากน้ำ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด
สี่หนึ่งหกเจ็ด
สี่หนึ่งหกเจ็ดในห้อยยังครับผม
หอยไส้เด้อหอยไส้
ห้อยสายมาจะใส่ครับ
หอยแย่ครับผม
ห้อยสายห้อยแย้ครับห้อยแย้ระเบเนาะ
ครับ ครับหอยแย่ระเบียงค่อยงาม
ห้าหมื่นห้าควายงาม ห้อยสายเนาะโทรหาเรานะครับเด้อใครอยู่ใกล้ๆกับเบิ้งไปเบิ้งที่บ้านเราก็ได้ครับ โทรหาเราเบอร์โทรศัพท์เราไว้ให้ไว้นั่นแหละ
หม่องเอาไปรถก็ได้บ่ยาก
ไข่แน่นตึ๊บ พี่น้อง พ่อของหัวใหญ่ของห้อยแหล่ ของพ่อแหล่เจ้าของตลาดนัดบ้านขาวครับตัวนึง พ่อแหล่สวัสดีครับผม
ครับผม
โอ้พ่อพันธุ์นี่พ่อแหล่เนี่ย
ครับ
ทับได้ยังนี่คือพ่อ
ได้แล้ว
เตี้ยมันจากปีเราคือพ่อเนี่ยประมาณน่ะ
เป็นลูกแล้ว งัวกะที่อยู่ประมาณสี่ปีสี่ปีห้าปีเนี่ยผมทับอยู่ดีนี่แหละ
อืม อืมได้ลูกได้เต้าแล้วเนาะ
เห็นหน้าลูกแล้ว
เออมีผลงานเรียบร้อยแล้ว โอ้สูงสูงเท่าไหร่นี่พ่อเนี่ย
ห้าบวก
สวมหัวเอาพุ่นแล้วเนาะ
ครับห้าบวกอยู่
<laughs> พ่อเปิดราคามาใส่พ่อ
เปิดไว้สี่หมื่น
สี่หมื่นทวนทวนนี่เตี้ย
เนี่ย
โอ้สี่หมื่นทวนทวนครับของพ่อแหล่ นี่เด้อันผู้สาวน้อยนี่เด้เนี่ย
ตัวน้อยนั่นเปิดไว้หมื่นหนึ่งพัน
โอ้หมื่นหนึ่งพันตาเราอันขาวๆหน่อยนึงเนาะ เอาอันพ่อแหล่เดี๋ยวผูกเชือกแล้วฝากเบอร์ให้ผมเนี่ย
ศูนย์แปดหกสองสี่เจ็ดศูนย์ห้าสองห้า
ครับพ่อแหล่เจ้าของเราเป็นเจ้าของตลาดหน้าบ้านขาวนะพี่น้องเด้อเนี่ยเอา
สี่หมื่น
สี่หมื่นห้องไว้ครับไข่ดีอยู่เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วมีผลงานแล้ว นะครับประกันคุณเชียงบอกพ่อ คุณน่ะ คุณบ่
คุณเป็นตานายเรียกคุณน่ะเออ
คุณ คุณเป็นทนาย
เออ
<laughs> ว่าได้ประกันยากกันวะ <laughs> เออ
ว่า ฮะ ตัวน้อยว่าอยากได้หมื่นน้อยๆล่ะ ตัวสี่หมื่น
ตัวนี้ตัวเมีย
เอาเขาหน่อยเองเด้อบักเจ้าหันดอกเอาดึงมา
ครับเบิ้งแม่สาวน้อยตัวนี้ครับ ร้องไว้หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยครับพี่น้องงาม
การไม่ว่าเบียร์ แรงว่าตัวเท่าไหร่ครับ
อยากได้สี่หมื่นนึง กล้าซื้อเท่าไหร่ฮะ กล้าซื้อเท่าไหร่
งัวเลี้ยงครับใส่เมา โกโก้
ทุกวันตรงนี้ก็แบบก็ได้ เรื่องดีๆด้วยถึงว่าทำได้กันเอาไปเข้ากองทัพอ่ะ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยครับตัวนี้
มองแล้ว
ขึ้นดีพร้อมขึ้นเชื่อง
โอ้ วันที่เป็นตำรวจนะ ตอนแรกลงนายกอบจบอกวันนี้พอได้แล้วมาลงนายกอบตแล้วได้ ใกล้หมดวาระแล้ว
สูงก็ประมาณร้อย สามสิบไปแล้วครับไทยมันนะ
มันย้ำก็อยากได้นี่ ตามไทยเนี่ยแต่คนน่ะ เขาก็บ่จะไว้ซื้อไปขายผู้ใดเนาะ
รถมารถแกเสียข้างทาง
อืม อืม หมื่นสี่พัน
โอ้ย
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมฝากไหม มีเบอร์ไหมมีเบอร์โทรศัพท์ไหมเผื่อมีคนอยากได้ด้วย
ว่าก็
บอกไหม
ของ
อ๋อ
แสดง
ของป๋าแดง
ก็ คนอยู่ข้างบ้าน
ไลฟ์สดเหรอคะ
เอ่อลงคลิปคลิป
ตอนนี้เกียบแล้วเนี่ยหาย่างไปทำ
อ๋อมีคลิปของตลาดบ้านเราด้วยเหรอ
มีนี่กับช่อง YouTube นี่พอเพียงเลี้ยงตัวได้เนี่ยที่
มีมีเฟซไหมคะหนูไม่
ก็อย่าบอกมันป่วย
มี
ค่อยได้ดูนะ
แล้วบ่เห็นไอ้ตัดมาที่ต่อแล้วอย่างนั้นมันขายคนเล่ากันเนี้ย
อยู่ใน YouTube ก็มีอยู่ในเฟซก็มี
แต่ส่วนใหญ่ดูแต่เฟซอะ
อืมอยู่ใน YouTube
เฟซได้ไหม
ครับสำหรับวันนี้ก็จะขอปิดคลิปตลาดนัดบ้านข่าวไว้ตรงนี้นะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวน้ำครับวันนี้สวัสดีครับ